นี่คือเรื่องราวของเคตะ เด็กหนุ่มที่หลงใหลในการเล่นเกม จนวันหนึ่งเขาได้พบกับสาวสวยสุดป๊อปของโรงเรียน ที่มาชวนเขาเข้าชมรมเกม ในห้องชมรมเคตะได้พบกับพวกรุ่นพี่ที่หลงใหลในการเล่นเกมเหมือนกัน แต่ว่าพวกรุ่นพี่เป็นสายจริงจัง gaming ขั้นสุด เล่นจนเป็นเทพไปแข่งจนได้รางวัลมา และเล่นติดต่อกันหลายชั่วโมงไม่ได้พัก ผิดกับเขาที่ฝีมือเข้าขั้นกากสุดๆ แต่ถึงอย่างนั้นชมรมนี้ก็ไม่ได้ตามหาคนเล่นเกมเก่ง แถมยังมีรุ่นพี่ที่ใจดีและเป็นเกมเมอร์ และยังได้อยู่ใกล้ชิดกับสาวสวยดาวโรงเรียนอีก ชีวิตแบบนี้มันเหมือนฝันไปเลย แต่ว่าผมขอปฏิเสธนะครับ มันไม่มีเกมที่ผมอยากเล่นเลยอะ และนั่นละเป็นเรื่องเป็นราว กลายเป็นว่าดาวโรงเรียนต้องมาตามตื้อถึงห้องเรียน แต่เขากลับปฏิเสธเธอไปอยู่ดี แต่ว่าภาพที่คนทั่วไปเห็น คือไอ้หนุ่มจืดจางกำลังปฏิเสธรักจากดาวโรงเรียนอยู่ แล้วความเข้าใจผิดนี้เลยนำไปสู่เรื่องราว love comedy ครั้งนี้ ใครสนใจอนิเมะชื่อว่าเกมเมอร์